กาฟิวเคยดูรายการเราไหม
เคยครับ เคยครับ
กาฟิวนี่เทปแรก
ไม่เคยกินข้าวซอยแห้งมาก่อนนี่คือครั้งแรกในชีวิต
กล้าเวอร์ปะเนี่ย มันคำใหญ่จังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรใหญ่กว่านี้เราก็เคยกินมาแล้วฉันมีคติประจำตัวใหญ่ที่ไหนก็ไม่เล็กในปากฉันหมดแหละ
และคะแนนรวมของเราร้านอ่องต่องข้าวซอยได้ไปทั้งหมด
สวัสดีค่ะ
ขอดูมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะน่ารักไหมคะน่ารักไหมคะ
อยู่กับเราสามคนและนี่คือรายการอร่อยโฮกแต่ถ้าเราใช้เลเวลเสียงเนี้ยตลอดทั้งรายการ
ใช่
ฉันเสียงแหบแล้วนะ
ถูกต้องนี่เจ็บเส้นเสียงแล้วนะ
คือตอนนี้คือพยายามจะไม่มาหาหมอแล้วนะ
จ้าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ที่ไปหา
แป๊บนึงนะปากเนี่ยปากไปกินอะไรเผ็ดมา
คือเขาบอกว่าแบบว่าผู้หญิงที่แบบปากฉ่ำๆใส่ฝอจะแบบว่าดึงดูดผู้ชายก็เลยไปฉีดปากเพิ่มมา
แกรู้ป่ะเมื่อกี้ฉันคุยกับด้าว่าอะไรรู้ป่ะ
บอกว่าอะไร
ด้า
ฮะ
หรือน้องโดนผู้ชายต่อย ดิวยังไง
เราไม่ยอมจ่าย
วันนี้ดิวยังไง
ดิวมา
แต่คำแรกด้าไม่พูดไงครับมึงฉีดปากมามึงฉีดปากมามึงฉีดปากถ้าเกิดกูอยู่ตรงสามแยกเกษตรหรือจตุจักรคนที่จตุจักรก็รู้แล้วกูฉีดปากมา
เบื่อจังเลยเบื่อจังเลยพวกคนทำศัลยกรรม
แต่ฉันพูดเลยว่าเวลาฉันไปอ่ะห้องข้างๆอีกสองห้องก็คือเธอสองคน
เธอรายการอร่อยโฮกของเรา
ทำไมขาดนะ
เราจะเอาอาหารมารีวิวอาหารนะบอกว่าเอ้ยรสชาติมันอร่อยหรือไม่อะไรอย่างนี้
เราจะสั่งอาหารตามร้านที่เขาพูดว่าเฮ้ยร้านนั้นดีเฮ้ยร้านนั้นดังเฮ้ยร้านนั้นอร่อยสั่งเลยเราสั่งเลย
และที่สำคัญคือเราสั่งมากินที่นี่
ใช่
เราไม่ได้ไปกินที่ร้านเพราะว่าการที่ไปกินที่ร้านอาจจะคนเยอะอาจจะแบบต้องมีเว้นระยะห่าง
เราจะมาแกะกล่องพร้อมกินแบบฉ่ำๆพอกินแล้วเราต้องรี
วิว
แล้วก็ให้ค้า
แน
ให้ค้า
แนน
เต็ม
เอาใหม่ให้คะให้คะ
ให้ค้า
เน่
อะไรนะอะไรนะ
คะแนนเราจะให้คะแนนกันเราจะมีคะแนนกันคนละ
คะแนนเต็มเท่าไหร่
10คนละ10 10 10
คนละ10
เพราะฉะนั้นแต่ละคนความชอบไม่เหมือนกันไง
ใช่
เดี๋ยวเราจะให้คะแนนตามแบบของเรา
แต่ถ้าเกิดคะแนนรวมของเราแล้วได้ 26 คะแนนขึ้นไปแสดงว่าร้านนั้นได้รับการการันตีเป็นร้านอร่อยอวยยศ
แต่เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารแล้ว เราจะมีหนุ่มหล่อๆเนี่ยมาเสิร์ฟอาหารให้ถึงที่เลย
พูดจริงเหรอชอบมากเรารู้สึกดีใจเรารู้สึกดีใจว่าอาหารตาอาหารใจแล้วก็อิ่มใจอิ่มท้องอิ่มปาก
เรียกเพิ่มอรรถรส
เอาล่ะเราจะเรียกหนุ่มหล่อคนนี้ว่า
หนุ่มหล่อโฮ
เริ่มเลย
เริ่มเหรอโดยที่วันนี้นะเราจะเอาบ่าวเจียงไฮ้มาส่งเจ้าอาหารเหนือให้บ่าวเจียงไฮ้มาส่ง
ลำแต่เจ้า
ลำเลยลำแต่ลำแล้ววันนี้นะเจ้าอาหารของเฮานะเจ้าเป็นข้าวซอยเจ้ามาจากร้านอองตองข้าวซอยเจ้า บ่าวเจียงไฮ้มาแล้วจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องเป็นหนุ่มเจียงไฮ้
น้องเป็นหนุ่มเจียงน้องเป็นหนุ่มเจียง
ลำแต่
น้องเป็นช้างเผือกเจ้าน้องมาจากมช
ช้างเผือก
มาจากมช
ช้างเผือกนี่อะไรเผือกฮะ
พวกเรา
พูดอย่างเงี้ยพี่ก็อยากพิสูจน์แล้วแหละว่า
เด็กมันสู้มือ
โดยโซ่
แนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีครับ ชื่อกาฟิลนะครับนายพันทัศน์กันคำครับผม
เดี๋ยวแล้วเรียนอยู่ชั้นอะไร
อ๋อตอนนี้จบแล้วครับ
จบแล้ว
จบคณะอะไร
จบคณะบริหารธุรกิจครับจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
กาฟิลมีความสามารถอะไรบ้าง
ก็มีเล่นดนตรีครับกีตาร์ร้องเพลงครับแล้วก็มีว่ายน้ำครับผม
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหรอ
ใช่ครับว่ายน้ำว่ายน้ำ
แล้วทำไมไม่ใส่ชุดว่ายน้ำ
ดูดิคันจนตรงหู
เอาล่ะถามเลยว่าทำไมไม่ใส่ชุดว่ายน้ำมา
โอ้ยได้เหรอฮะ
ไม่ใช่ก็น้องเขาเป็นนักว่ายน้ำอ่ะมันก็จะได้เห็นว่าน้องเขาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเป็นยังไงกาฟิลรู้สึกไงบ้างกับการมารายการอร่อยโฮกวันนี้
โอ้ยรู้สึกดีใจครับตื่นเต้นเลยได้มาเจอพี่
กาฟิลเคยดูรายการเราไหม
เคยครับเคยครับ
กาฟิลที่เทปแรกอย่าแกล้งกาฟิล
แต่วันนี้โชคดีนะที่กาฟิลเนี่ยเอาอาหารเหนือมาให้เรากินเจ้าเป็นข้าวซอยร้านอองตองข้าวซอย
ลำพังแค่ packaging ก็สวยมากแล้วดังนั้นเนี่ยเราจะไปแกะแล้วก็ไปกินแล้วก็ไปรีวิวกันดีกว่านะครับว่าอองตองข้าวซอยเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนไปกันเลย
ไปกันเลย
ปรบมือและตอนนี้เราต้องบอกเลยว่า อาหารมากมายเราต้องขอขอบคุณร้านอองตองด้วย เราจะไปชิมอาหารกันวันนี้เนี่ยทางอองตองข้าวซอยนะครับส่งอาหารมาให้เรามากมาย เราเริ่มกันที่
ไส้อั่วก่อนละกัน
ไส้อั่ว
ได้เลย
เฮ้ยทำไมต้องหั่นไส้อั่วมาให้เราด้วยอ่ะทำไมไม่ให้มาเป็นแท่งแล้วเรามาเริ่มกันที่ไส้อั่วค่ะ
อุ้ยหอมกำลังดีเนาะ
กินแบบไม่จิ้มน้ำพริกหนุ่มก่อนนะ
โอเค
แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มแล้วก็มีผักเคียงให้
อ่ะบุ๊กกินไปก่อน
ใช่
พี่จะถามกาฟิลในฐานะกาฟิลเป็นคนเชียงราย
ครับผม
ก็ต้องกินไส้อั่วอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไส้อั่วที่ดีมันต้องเป็นยังไง
มันต้องเป็นแท่งครับ
มันต้องเป็นแท่ง
กูไม่ไหวแล้ว
นี่
รส
มันมีความกรอบนอกนุ่มในนะบุ๊คโกะกัดไปมันความกรึบนะแม่แล้วไส้ข้างในอ่ะคือแบบหุย
เป็นยังไง
ไส้เยอะ
ตะโกนคำว่าไส้ออกมาเพราะว่าบางเจ้าอ่ะมันจะมีเครื่องแกงเยอะกว่าต้องบอกก่อนว่าในไส้อั่วเป็นส่วนผสมของมีทั้งไส้อั่วไก่ไส้อั่วหมูไส้อั่วเนื้อแล้วแต่ข้างในมันจะมีส่วนผสมของแบบพวกสมุนไพรไทยมันต้องย่างพอดีนะถ้าเกิดย่างแห้งไปอ่ะมันไม่อร่อย
อันนี้ไม่ได้ spoil นะพูดจริงๆปกติเป็นคนไม่ชอบกินไส้อั่ว
ไม่ชอบกินอะไรเธอชอบกินอะไร
ไส้กรอกอีสานกาฟิลสเปคที่ชอบแบบไหนอ่ะ
แบบพี่อะครับ
ว้าวแม่เอาแล้วอ่ะแป๊บนึงนะมามึงจบๆถ้าต้องเลือก3คนตรงนี้
นี่สเปคแบบไหนกินน้ำเลยนะ
ดาด้า
หิวน้ำรออ่ะ
แล้วอีด้ากินนะอีด้าทำอย่างเงี้ยแก ไม่เอาจริงๆเอาจริงๆสเปคจริงๆหนึ่งผู้หญิงหรือผู้ชาย
ได้หมด
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงน้องเป็นชายแท้แต่มั่นใจได้ไงว่าเป็นชายแท้เพราะยังไม่เคยลองอีกแบบนึงรู้ได้ไงว่าไม่ชอบ
นั่นสิครับต้องลองนะ
แล้วถ้าเป็นน้องผู้หญิงต้องยังไง
หน้าตายังไง
ก็ที่จริงก็ไม่มีแบบว่า
สเปคตายตัว
แต่ก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่กับเราได้อย่างเงี้ยเข้าใจเราอย่างเงี้ยครับผม
ว้ายว้าย
อะไรอะ
อะไรฮะ
ไก่อร่อยมาก
จริงเหรอแต่ลองชิมไม่รู้
ไก่ทอดน้ำพริกหนุ่มฉันพูดเลยนะข้อไก่ทอดแบบนี้นะเป็นไก่ทอดปราบเซียนรู้ไหมเธอถ้าเกิดทอดเยอะเกินมันจะแข็งถ้าเกิดทอดน้อยเกินมันจะอมน้ำมันแกเข้าใจปะแต่อันเนี้ยหนังกรอบกำลังดีด้านในจุยซี่อยู่แล้วความเค็มความอะไรพอดิบพอดี
คือไก่แบบนี้ส่วนใหญ่บางคนจะทำแล้วคือมันเค็มเกินไป
ใช่
แล้วกินแล้วมันจะแบบกินได้ไม่เยอะ
ถูก
แต่อันเนี้ยสามารถกินได้เรื่อยๆ
ไก่แบบนี้มันเป็นโคนปีกอะไรอย่างเงี้ย
มันเนื้อมันน้อย
เนื้อมันน้อยเลยถ้าเกิดเราหมักอะใส่เกลือเยอะเกินไปหรือซอสเยอะเกินไปเวลาทอดอะมันจะมีความเค็มมากๆแต่ถ้าเกิดรสชาติอย่างเงี้ยบุ๊กบอกว่ากินเล่นก็ได้กินข้าวเหนียวก็ได้กินน้ำพริกก็ดีเพราะอย่าลืมนะว่าน้ำพริกหนุ่มอะมันจะมีรสชาติจัดอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันอ่อนเกินไปกินข้าวเหนียวมันก็จืดไปแต่อันนี้กำลังดีอร่อยมาก
ลองเธอลองจิ้มกับน้ำพริกหนุ่ม
รสเหรอ
ลงตัว
เธอน้ำพริกหนุ่มฉันหมดแล้วว่ะ
ของผมเหลือนะ
ขอไปกินน้ำพริกหนุ่มตรงนั้นได้ไหมน้ำ
ได้ฮะ
บุ๊กบุ๊กบุ๊กกูนั่งอยู่ตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ
อองตองเขาต้องอร่อยสิเขาได้มิชลินนะเขาได้มิชลินไกด์เธอ
อ่ะเมนูต่อไปเลยดีกว่า
นี่ยำอองตองค่ะ
ยำอองตองเนี่ยคือเขาเอาเกี๊ยวกรอบเนี่ยนะคะแล้วก็มาใส่กับน้ำยำนะคะเนี่ยแล้วก็ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ
เธอผักนี่คือผักอะไรก้านคะน้าใช่ไหมก้านคะน้าแม่ก้านคะน้าแล้วน้ำยำเขานาแบบมีความข้นดีมากเลยเธอคือไม่ได้เหลวเป๋วนะเธอ
พอเวลามันเข้ากับใบเกี๊ยวกรอบอ่ะมันมีความมันความกรอบแล้วก็ได้รสเปรี้ยวหวานเค็ม
แล้วเธอรู้ไหมว่ายังไง
เธอน้ำยำอ่ะรสมาก
ยังไง
ดีมากชนะเลิศเลยอ่ะมาก
นี่
ยังไงฮะยังไงฮะ
โดนพริกกูเผ็ดของน้ำเลยนะ เธอฉันพูดตรงๆเลยนะถ้าเกิดกินอาหารเมนูอย่างเงี้ยแล้วได้เครื่องดื่มแบบน้ำสีอ่ะเข้ามาสนับสนุนจะดีมากเลยนะลูกค้าเข้ามาได้นะสำหรับเครื่องดื่มแบบ
เนี่ย
น้ำสีต่างๆ
สมมุตินะเรากินอาหารแซ่บๆใช่ไหมถ้าเกิดน้ำถ้วยเนี้ยเป็นน้ำสีต่างๆอ่ะเราหยิบขึ้นมาแล้วเราพูดว่าทานอาหารไม่อร่อยถ้าไม่ได้ทานคู่กับ
นี่ไง
เนี่ย
มันรสมากเลย
เห็นยัง
มันขาด
จับขึ้นมากินเลยนะ
สดชื่น
เขาจะใจซื้อตรงกูเนี่ยแล้วเขามึงอ่ะเขาถอนเลย มาต่อกันที่เมนูต่อไปเอาอันนี้เธอ
อะไรครับ
ขอเป็นเมนูข้าวซอยคั่วแห้งเนื้อน่องลาย
เธอฉันพูดเลยนะดูแต่ตาตรงนี้เนี่ยคือเส้นก็คือดีเนื้อคือมาเยอะมาก
เครื่องเยอะด้วยแหละ
ไม่ใช่วิญญาณเนื้อมาเป็นกายหยาบของเนื้อที่เนื้อคือเยอะมาก
วัตถุดิบของเขาอ่ะมันดีจริงๆแล้วข้าวซอยแห้งอ่ะปกติมันจะอืดเส้นนะเธอแต่อันเนี้ยเขาเข้ากันเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวแห้งเข้าใจป่ะ
ฉันไม่เคยกินข้าวซอยแห้งมาก่อนนี่คือครั้งแรกในชีวิต
ผมเหมือนกัน
เนาะตื่นเต้นมากเลย
พริกเผาแห้งเขาอะมันดีมากอะ
มันดีมาก
ลาเวอร์ปะเนี่ย เราวิวกันมาปรากฏอีด้าวไหนสอนเมื่อกี้
มึง
อะไร
ใช้ซ้ำกินอร่อยดีอ่ะ
บอกเลยนะคะใครที่อาจจะไม่ได้ชอบความแบบ
เมนูนี้
ความกะทิอะไรเท่าไหร่แบบนี้ก็คืออยากให้ลองกินข้าวซอยแห้งดูเพราะว่ามันมีความลงตัวของความแบบเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เธอฉันว่ามันเป็นฟิวชั่นที่ดีมากเลยนะเพราะปกติข้าวซอยเขาไม่ใส่ไข่ แต่พอทำข้าวซอยแห้งมันได้ความกรุบกรอบของเส้นบะหมี่ทอดได้ความมันความเผ็ดจากพริกเผาได้ความแบบมีโปรตีนจากเนื้อวัวเข้าใจไหมแต่พอมีไข่ไก่อะลงไปคั่วด้วยอะมันให้อารมณ์เหมือนคั่วไก่อะแต่ว่ามันมีอารมณ์ของความเป็นเหนืออยู่เหมือนเป็นลูกครึ่งเป็นคนกลางไปได้กับคนเหนือลงตัว
แหมจะชงเข้าตัวเองเลยนะคนกลางได้กับคนเหนือ
แม่หนูก็ลูกครึ่งเหมือนกัน
อีบุ๊กกูขอพูดได้คำหนึ่งแล้วกันเนาะ
มาเมนูต่อไปกันเลยไหม
เมนูเป็นเมนูหลักเลย
เป็นเมนูหลักของเขานะคะร้านก็คือข้าวซอยเพราะฉะนั้นอองตองข้าวซอยเราก็ต้องชิมข้าวซอยไก่
เอาล่ะชิมจ้า น้องไก่มาอันใหญ่เบลเลอร์เลยนะครับมาอันใหญ่เบลเลอร์เลยนะครับดังนั้นคุ้มค่ามากๆแล้วก็เส้นก็คือมาเยอะมากจริงๆ
ว้าว
เฮ้ยแม่
แฮ มึงอะตัวดี ดูกูเป็นคนแบบทะลึ่งอะ
เอาจริงนะกล้องสุดถ่ายไปเลยอีคังโปรดิวเซอร์เนี่ยคนนี้เนี่ย
หนัก
อีคังเนี่ย
หนักกว่าเราสามคน
อีคังเนี่ยตัวคันเลยจะบอกให้อีคัง
ก็แม่จะกินนมอ่ะ
เราเนี่ยฉันจะกินเป็นเส้นพร้อมกับไก่ มันคำใหญ่จังเลยอะ
ไม่เป็นไรใหญ่กว่านี้เราก็เคยกินมาแล้ว ฉันมีคติประจำตัว ใหญ่ที่ไหนก็มาเล็กในปากฉันหมดแหละ
กาฟิลลองรีวิวแบบอู้กับเมืองให้พวกเจ้าปี้ได้ฟังหน่อยก็เจ้า
อู้คือฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็ลำแต่ครับจานนี้นะครับผม ก็กินได้กับทุกเมนูเลยครับผม
อันนี้หล่ำแต่แล้วหล่ำเจ้าเป็นยังไง เอาล่ะ จะบอกว่าเราชิมครบทุกเมนูแล้วนะครับ เราจะมาให้คะแนนกันนะจ๊ะ บอกเลยว่าเรามีคนละ10 คะแนน
ใช่
นะครับอ๋องด้าบุโกะกาฟิลเป็นให้กำลังใจ
ได้ฮะ
นะครับ เริ่มที่กรรมการจาก
กัวเตมาลาค่ะ
และกรรมการจากกัวเตมาลาให้
ตูด 9.8 ค่ะ 0.2 ที่ไม่ได้ให้เต็ม 10 เลยเพราะว่าอย่างที่ร้านอองตองข้าวซอยเขายังมีเมนูอื่นอีกไง เราก็อยากจะเอาที่ 0.2 เอาไว้ไปชิมที่ร้านแล้วเดี๋ยวให้เขาเลยให้ 9.8 ค่ะ มีเหตุผล
และกรรมการจากตรินิแดดแอนด์โทเบโก
โซเวียต ให้
ให้ ให้ ให้
เออมึงไปเลยออกไปเล่นข้างนอก
ให้เท่าไหร่คะ
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
10
เพราะว่าอะไรถึงให้10
จริงๆอ่ะ ชอบทุกอย่างเลย แล้วเป็นคนที่ชอบอาหาร
กาฟิลจริงๆก็ชอบ
ถามพี่สิถามพี่สิ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูยังพูดไม่จบเลย เป็นคนไม่ชอบกินข้าวซอย
เออ
แต่พอกินปุ๊บอะมันเซอร์ไพรส์มาก ว่ามันอร่อยมาก แล้วก็ชอบเจ้าของร้านด้วยจบ ก็เลยให้10
มาที่ด้านกันบ้างดีกว่า
กรรมการจากประเทศอะไร
กรรมการจากเกาะบาฮามาส
อันนี้เป็นกรรมการจาก and Ashley Scott Chemist Thailand ให้ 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 และให้10ค่ะ
ทำไมถึงให้10คะคุณดาดา
ให้10แลบลิ้นด้วยเห็นไหม
ใครถามอ่ะ
ไม่ที่ให้เต็ม10เพราะอะไร คือเซอร์ไพรส์เมนูข้าวซอยแห้ง
ใช่
ชอบมากอันนี้เลยให้เต็ม 10 เลย
เออจริง
อันนี้คือแบบต้องสั่งเลยนะ
และคะแนนรวมของเรา ร้านอ่องต่องข้าวซอย ได้ไปทั้งหมด 29.8 ได้รับอะไรอวยยศจ้าเราจะมีหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูที่ไฮไลท์ที่สุดของร้านนี้ และเป็นเมนูที่สุดยอดไม้สอย สุดยอดแล้วยังต้องเอาไม้สอยอีกคิดสิว่าสุดยอดขนาดไหน
ใช่
เข้าใจยังแต่เรามีแค่ 2 จานเท่านั้นแหละ
ถูกต้อง
วายก็แสดงว่าต้องมีอีกหนึ่งคนที่เป็นฝ่ายไปอะเหรอ
ถูกต้อง
อีกหนึ่งคนที่ไม่ได้กินต้องเลียจานเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเล่นเกมอะไรกันค่ะ
ไปจ้ะ เราจะมาเล่นเกมกันนะจ๊ะเพื่อชิงว่าใครเนี่ยจะได้เป็น2คนสุดท้ายเข้าไปจับมือกินอาหารกัน
ใช่
ตื่นเต้น
ต้องมีคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายไป
ต้องมีคนหนึ่งที่ตุยเอาล่ะ
กติกายังไงกติกา
กาฟิลจะต้องเป็นคนวาดรูปให้เราถ่ายจะมีชุดคำศัพท์เป็นคำภาษาเหนือเจ้านะกาฟิลจะต้องเลือกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ชูให้กล้องดูเสร็จปุ๊บวาดเราจะต้องแข่งกันไม่มีเวลากำหนดเรารู้
ใครรู้คำตอบปุ๊บข้อ
ใช่พร้อม
พร้อมเลย
ทุกคนหลับตา
ขอโทษนะคะหลับไม่ลงหลับตาผู้ฉีด
หันหลังหันหลังเลือกยางเลือกยาง
วาดเลยนะ เดี๋ยวก่อนฮะกำลังจะวาดครับ
เอายังให้หันยัง
หันเลย
หันเลยโอเค
เอาเริ่มวาดแล้ว
ทีวีทีวี
ขอโทษนะคะไม่รู้บ้านคุณมีทีวีกินได้อ่ะ ทีวีแครอท อะไรวะ
เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นทีวีทีวีมันมีอะไรเป็นส่วนประกอบเร็ว
จอประกาศ
เร็วมาก
ได้เลยได้เลย เจ้าจอประกาศเจ้า
อะไรรู้ป่ะ
คืออะไรอะจอ
กูยังไม่รู้จักเลยจอประกาศคืออะไรอ่ะ
หน้าตาเป็นยังไง
มันจะเป็นแกงครับมันจะเป็นแกง
คือข้างในเนี่ยปกติถ้าเกิดต้มผักกาดดองก็จะใช้ผักกาดดองใช่ไหมอันนี้คือใช้ผักกาดทำ
กาฟิต้องมาทำให้ที่บ้านพี่แล้วล่ะ
หนูโทรสั่งอองตองไปง่ายดี
ต่อไปข้อต่อไป
ฉันว่า
หันหลังนะ
ได้ฮะ
ยาก
ยากมาก
ไม่เอา
โคตรยาก
ยากเด้
อาหารมาอาหารมา
หันมา เริ่ม
เริ่ม
อ่ะอันนี้ฉันใบให้แล้วกันฉันใบให้ เป็นอาหารเหนือมีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์เป็นหลัก
ต้นมะพร้าวทะเล
อาหารชนิดนี้ชื่อคล้ายๆกับรายการของเรา
แกงโฮแกงโฮ
ไม่ใช่ฮะ
อะไรเขาว่าอะไรข้างบนน่ะ
มะพร้าว
ไม่ใช่
ทะเล
เออคล้ายๆ
ทะเลทะเล
เร็วเร็วอาหารเหนือที่ออกเสียงคล้ายอย่างนี้
แกงฮังเล แกงฮังเล
ถูกต้อง
ยังวาดไม่เลย
ทะเลไงอ่ะ
ก็ทะเลไง
ถูกต้องครับ
และผู้ที่เข้ารอบไปจับมือกันได้แก่อองอองและบุ๊คโกะ
มงคนแรก
ใช่
แล้วมงมีคนเดียวเหรอ
มีคนเดียวพี่อาก็ไม่ได้กินแล้วกินกันสองคน
อ๋อไม่ใช่ก็คือคนที่ตอบคนแรกก็จะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เนี่ยก็อยากจะให้มอบไปเลย18มงคนอย่างเธอ
ใช่
มันเกิน18โมงมานานแล้ว
ผ้าเนี้ย
เอาไว้คุม
เวลากูคุยเนี่ย
ไม่รู้ล่ะไปชิมอาหารอันสุดท้ายไปชิมอาหารได้แล้วไปชิมอาหาร
ทำไม ให้ความรู้กันนิดนึงก่อนจะไปกินปูอ่องทำไมมันถึงเป็นเมนูพิเศษวันนี้
เมนูอะไรเมนูอะไร
เมนูนี้เรียกว่าปูอ่องต้องบอกก่อนว่าปูอ่องของแท้เนี่ยมันต้องเอาปูไปตำให้ละเอียดแล้วเคี่ยวจนได้ก็ได้ไข่ของมันเป็นอ่องปูอย่างนี้เข้าใจไหมไข่ของมันถ้าไม่ใช่ของแท้เขาก็จะเอาไข่ไก่อะมาทำใส่แป้งใส่เกลือใช่
ใส่สีด้วย
มันก็จะใส่สีถูกต้องแล้วกินแล้วลิ้นส้มลิ้นเหลืองเลยมันก็จะไม่ใช่อ่องปูแท้ๆแต่อองตองข้าวซอยเขาบอกว่าของเขาคืออ่องปูแท้ๆ
กาฟิลพี่บุ๊คโกะเขาพูดความจริงหรือเปล่า
จริงฮะ
จริงใช่ไหม
มีโกหกนิดหน่อย
หรอ
พูดเล่น
อ๋อก็เลยเป็นเมนูที่เป็นแบบว่า the best ของร้านอองตองข้าวซอยที่เจ้าของร้านเขาเสนอมาว่าต้องเป็นเมนูสุดท้ายที่กินหากินยากมากบุ๊คเคยฉันกินหมดนี้เลยเหรอ
ให้กินแค่หัวฝาเดียวพอ
ทำไมอ่ะ
ก็มันหายากไงที่เหลือฉันจะเก็บไว้กินเองกับกาฟิล
สั่งไม่ได้
ข้าจะกินกาฟิล
No ไปกินปูนบ้างกินปูนถ้าเกิดสมมติว่ากินเปล่าๆก็คือกินจริงอย่างกินข้าวเหนียวมันเข้ากันสุดแล้วแต่ถ้าเกิดมีทั้งหอมแดงบีบมะนาวใส่พริกนิดนึงนะมันจะอร่อยกว่านี้เยอะเลย
อันนี้เขาไม่กินเป็นของว่างหรือกินเป็นมื้อหลัก
กินเป็นมื้อหลักกินกับข้าว
มื้อหลักได้เลย
กินเป็นมื้อหลักอร่อยอร่อยมีนี่อร่อยต่อมือจ้า
และนี่คือรายการอร่อยโฮกของเรานะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับร้านอองตองข้าวซอยนะครับสาขาอารีหรือสาขาอื่นๆตามที่ขึ้นข้างล่างนี้ก็ได้เลยนะ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทานของอร่อยอร่อยแบบเรานะคะถ้าเกิดไม่สะดวกไปกินที่ร้านเนี่ยก็สามารถที่จะสั่ง Delivery ได้แบบเราเลยเนาะเขา Delivery ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE สั่งทางร้านเขาเลยใน LINE Application @อองตองข้าวซอยนะคะหรือว่าใน Facebook Fanpage ก็ได้ที่อองตองข้าวซอยแล้วก็ IG ก็ชื่อเหมือนกันเลยเข้าไปดูในเว็บไซต์เขามีเว็บไซต์ด้วย www.ongtongkhaosoi.com นะคะ
และสำหรับกาฟิลถ้าเกิดอยากทานกาฟิลสั่งได้ที่ไหนบ้างเลย
ให้เอารีวิวเลยเอาเวลาติดตาม
ติดตามครับติดตามผมได้ทาง Instagram นะครับ GARFINPK
อ๋อกาฟินกาฟิน
กาฟิน
อ่ะแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณกาฟิลนะที่อุตส่าห์
ขอบคุณกาฟิลนะลูก
ขอบคุณ
ขอบคุณที่มาให้พี่ๆแทะโลมนะขอบคุณมากเลยอ่ะ
ไปต่อเลยไหม
อย่าท้านะเรื่องเอาจริง
อย่าท้า
ฝากติดตามรายการพวกเราด้วยนะครับเราจะพาร้านอาหารอร่อยๆมาชิมมาให้คะแนนกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีหนุ่มหล่อมากหน้าไหลตาแวะเวียนมาด้วย
ใช่เรียกว่าไม่ซ้ำหน้าเลยล่ะจะทำให้คุณแบบทั้งอร่อยโฮกทั้งเมนูอาหารแล้วก็อร่อยโฮกกับหนุ่มหล่อโฮกด้วยนะคะ
ติดตามได้เลยรายการอร่อยโฮกนะครับทาง YouTube ATIME Online นั่นเองนะจ๊ะ
วันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไม่ชนะบ้างให้มันรู้ไปเนี่ยดูซิฉันก็ต้องมาล้างจานเลยแบบนี้เลย
EP แรกก็โดนเลยเหรอ
EP แรกก็โดนเลยดูสิลองดู
ให้ชนะเขาสิ
เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเจอฉันก่อนอันนี้ออมมือให้พูดเลยว่าออมมือเฉยๆเนี่ยก็ต้องมาล้างจานเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเจอเหอะ